ฝนตกเพิ่งแล้วครับ
นาคือหกแค่นี้
นี่ครับ ข้าวหว่านครับผมหว่านแล้วมันบ่เกิดครับผมมื้อนี้ไปซื้อพันธุ์ข้าวมาสิว่าสิมาหว่านรอบที่งั้นมื้อนี้ออกมาเบิ่งนาครับผม
สิได้ไถถิ่มครับ
สิได้ไถถิ่มเบิดเลย
หว่านข้าวแล้วบ่เกิดครับ
เหลือเลยครับ
ถึงแล้วมีไถทั้งถึงนั่นก็บ่เกิดบ่เกิดเบิดเลย
งั้นมื้อนี้ออกมาเบิ่งนาครับผม
สิได้ไถถิ่มครับ
สิได้ไถถิ่มเบิดเลย
หว่านข้าวแล้วบ่เกิดครับ
ครับไถถึงมันครับบ่เกิดเลยครับ
ไถถึงแล้วมีไถทั้งถึงนั่นก็บ่เกิดบ่เกิดเบิดเลย มื้อนี้บักหลาไปซื้อพันธุ์ข้าวครับ
ครับมื้อนี้ไปซื้อพันธุ์ข้าวครับผมแล้วก็ออกมาเบิ่งข้าวอยู่นาครับผม เดี๋ยวน้องยูริขอตัวไป ในบ้านก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
มื้อนี้บักหลาไปซื้อพันธุ์ข้าวครับ
ครับมื้อนี้ไปซื้อพันธุ์ข้าวครับผมแล้วก็ออกมาเบิ่งข้าวอยู่นาครับผม เดี๋ยวน้องยูริขอตัวไป ในบ้านก่อนนะครับผม สวัสดีครับ